สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บสายไฟ หินเจียนะครับเก็บยังไงให้สวยงามนะครับสามารถ ห้อยกับ พื้นที่ตรงไหนหรือไปแขวนตรงไหนก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าผมมีวิธีเก็บยังไงนะครับ นี่นะครับการม้วนเก็บสายไฟนะครับ ก็ให้เรานำสายไฟนะครับมา ม้วน ล็อกไว้ที่หัว ตัวใบอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีฝาครอบนะครับก็ล็อกไปที่ฝาครอบได้เลยนะครับ ทำแบบนี้แล้วก็นี่ครับหมุน หมุนล็อก ไปที่ตัว เครื่องหินเจียลูกหมูแบบนี้เลยนะครับ ก็หมุนเก็บ ให้แน่นนะครับให้เรียบร้อยนะครับ อ่าก็ทำไว้แค่นี้นะครับแล้วเราจะเหลือ หาง สายไฟนะครับไว้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แล้วเราก็มาหมุน เก็บไปที่ตัวเส้นนี้นะครับ สักสองหรือสามรอบนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็เนี่ยนำ ห่วงตัวเนี้ย ไปห้อยไว้ตรงไหนก็ได้นะครับได้นะครับตามที่เราสะดวกนะครับ ไม่ต้องวางไว้เกะกะนะครับ นี่เลยก็เป็นวิธีการเก็บสายไฟนะครับให้สวยนะครับ แบบถูกวิธีง่ายๆนะครับ ก็นำวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ